เป็น
เฟรนช์ฟราย
frenchfries นะครับ
ด้วยทำด้วย
อ่ะ
ทำ
หม้ออะไร
ว่า airFryer นะครับ
หม้อเลยครับ
โอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
อ่ะอย่าง
สปักนะ
เสร็จปักแล้วครับ
เสียบปลั๊กแล้วต่อไปนะคะ
จากนั้นครับก็เทลงไป
เทลงไปเลย
ยูฮู
อ่ะเดี๋ยวเราก็ขยับขยับ้
เย สนุกมากเลย กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
เรา
ห้าสี่
เจ็ด
สามสองหนึ่งศู
หก ห้า สี่
นย์
สามสองหนึ่งศูนย์
ยัง
สี่
ยังยังไม่หมดเวลาร้อนค่ะเด็กๆจับไม่ได้นะคะ
เว โอ้โห โอ้
ว้าว
เดี๋ยวไปเอาซอสมาก่อนนะ
เราก็จะมาชิม frenchfries กันเลย ระวังร้อนนะคะ ร้อนไหม
ไม่ได้กัดเลย
ร้อนไหมพี่จีวร
กระ
ร้อนไหม
น้ำสามสองหนึ่งให้หน่อย
อ่าชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้ำสามสองหนึ่งให้หนูหน่อย
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
ร้อน
อืม
อร่อยไหมเยี่ยมมาก
อ๋อครับ
เป็นไงคะภาษาอร่อยไหมคะ
คุณแม่ลองชิมเลยครับ
อ๋อ ลองชิมเลยครับ ได้ครับ
อือหือ พงเลย
เป็นอะไรไหม
อืม มันก็กรอบนะ กรอบไหม
จริง
อืม ขออนุญาตไปกิน frenchfries กันก่อนดีไหม อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ โอเคจิ้มซอสเลย หิวซอส
เดี๋ยว
นะ ยังไม่เสร็จเลย
ดู Nuggets นะคะ อ่า เดี๋ยวเราขั้นแรกเราต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรก Nuggets เราทำยังไงบ้าง เอา เอาใส่ในไหน
เอาใส่ใน
ใส่
ใส่ในหม้อ
ในนี้หม้อ
หม้อ air fryer ใช่ไหม
นี่ครับกระชากขึ้นมาเลยครับ
โอเค กระชากเลยเหรอครับ
นี่กระชากมา
โอเค
แล้วเราก็เทมา
เท เทลงไป อ่า แล้วก็ทำยังไงคะ เทลงไปแล้วก็เรียงให้เรียบร้อยอ่าระวังนะคะระวัง
เรียงให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้มีระเบียบวินัยเอา
อ่า มันจะได้สุกทั่วกันใช่ไหมคะ อ่า อ่า เราก็ใส่ไป ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เราต้องเปิดไฟเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวตัวผมด้วยก่อนนะครับ
ไฟหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม
ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
โอเคระยะเวลาเท่าไหร่คะ
สองร้อย
ระยะเวลา อ่า
สิบ
สิบ
สิบนาทีก่อน
นาที
เราดูก่อนสิบนาทีว่ามันสุกดีไหมใช่ไหม
ยี่สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ยังไม่เสร็จ
เราต้องเอาแบบนี้ไหม
ไหนดูซิไหนดูซิ ใกล้ละ ใกล้ละ อีก
อี
อีกสองนาที
เอ ซันซโอเดียวจีปาซันสึสิบเก้า
อ้าว
แปด แปดเอง แปดกู
ความร้อนมันระอุแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหยิบมาดูนะคะ
งั้นก่อนที่เราจะลองเนี่ยเราเต้นกันไหม
โอ้ไม่ต้องเต้นละค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะ อ่ะหนึ่ง
สอง
สอง สา
สาม
ม
ปิงปลิง
ว้า
ว้
ว Nuggets ของเราเสร็จแล้
ใช่ครับ
ว ว้าว เหลืองน่ากินมากๆเลยอะ
ผมว่าคุณคุณแม่
อ้าว
เราจะมาชิม
นักเก็ตของเราเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนค่ะ ร้อนระวัง อ่า ตอนนี้นะคะ Nuggets ของเราก็เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ลาเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปชิม
แล้วเพื่อนๆ
Nuggets กันเลย มันร้อนค่ะ อ่า อ่าลาเพื่อนๆเลยค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของเด็กๆและผู้ใหญ่กันนะครับ น้องๆหนูๆก็ควรมีผู้ปกครองนะครับ อย่าไปทำคนเดียวนะครับ
ใช่เพราะว่ามันอันตรายใช่ไหม
มันอันตรายมันมีความร้อนถ้าเกิดถ้า
เพื่อเพื่อเพื่อเราไปกดมั่วซั่วแล้วมันเกิดไฟไหม้นะครับ บ้านระเบิดนะครับ เด็ก เด็กอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
อ่ะใช่ใช่โอเค
เป็นการอันตรายนะครับ
ครับ
ไฟฟ้าลัดวงจรหมดนะครับ ก็
ก็ลาเพื่อนๆ
ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็มาถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบมาให้หมดเลย
โอเค
อ่า
bye bye
ทั้งหมดนี้บ๊ายบายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินแล้ว
ร้อนค่ะ